1 ปีที่ผ่านมายาลา 0% ครับ
ผลผลิตเป็นไงครับ
ผลผลิตดีครับไม่มีป่วยไม่ป่วยเลยไฟทอปฟิซาเรียมไม่มีเลยครับแปลงนี้นะครับผมทดลองแปลงนี้แปลงเดียวไม่มีป่วยเลยต้นเล็กที่ตายที่ป่วยตายจะไม่ใช่ป่วยตายจะเป็นตายด้วยต้นมันอ่อนแอเองมันถอดรากมาดูรากไม่ดีแค่นั้นเองครับเพราะว่าแม่ผมเอาต้นพันธุ์มาเล็กมากต้นไหนที่ต้นโตแล้วเนี่ยไม่มีตายเลย
ครับ เนี่ยครับ และสำคัญก็คือหลังจากทำไปแล้วไม่เจอไฟท็อปอีกเลย
ใช่ครับ
ไม่เจอไฟท็อปอีกเลย
แล้วก็ทดลองต้นที่ป่วยแปลงอื่นเอาไปใส่ก็หายครับ
เคยไปทดลองกับต้นที่เป็นไฟท็อป
ครับ
แล้วใช้ประมาณกี่เดือนคะถึงเห็นผลว่าหาย
ราดไปปุ๊บเนี่ยมันแห้งเลยครับ
ใบเยิ้มละ
ราดปั๊บแห้งเลยครับ
ครับ
กี่วันคะแห้ง
2 วันก็แห้งแล้วครับ
นั่นแหละครับ
คนงานผมมาขูดโคนขึ้นมาดูฉ่ำเลยนะครับแล้วก็ราดไว้ผมตามไปดูอีก2
เห็นไหม
วันแห้งไปแล้วครับเพราะผมก็คิดว่าพวกนี้ก็คือเชื้อราแหละครับไฟท็อปก็เชื้อราอากาศแบบนี้เชื้อราเติบโตดีใช่ไหมครับไอ้นี่ก็ดีเหมือนกันครับสู้กันได้ครับ <laughs> ไอ้ตัวร้ายก็ดีไอ้นี่ก็ดีด้วยครับ
ครับทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ผมอธิบายอยู่ในห้องเรียนก็จะงงภาพไม่เห็นแต่พอมาเห็นระบบการใส่แล้วและการใช้แล้วเนี่ยแล้วก็ผลจากคุณพันสองทำเองแล้วก็ให้เห็นเองเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเกลือจิ้มเกลือมันเป็นยังไงครับเวลาเราใช้แล้วเนี่ยครับถ้าเรายังใช้สารเคมีอยู่เนี่ยก็จะเป็นเหมือน 20-30 ปีที่ผ่านมาครับ
ครับ อันนี้หมดแล้ว ผมใส่ตามความรู้สึกเลยครับเพราะมันไม่มีอันตรายอะไรเลยมีแต่ประโยชน์แค่อาจารย์ก็ห้ามไว้ว่าอย่าเอาเข้มข้นไปราดโดยตรงแค่นั้นเองครับ
ครับใช่ใช่
เจือจางใช้ได้หมดแล้วครับอันนี้คือตัวปลุกขึ้นมาแล้วครับอันนี้คือตัวหลับไว้ เนี่ยอันนี้คือการที่เราเก็บมาแล้วเราทำให้มันสลบไว้อยู่
ถ้าน้ำร้อน
เนี่ยสมมุติว่าเนี่ยคือการสลบเชื้ออยู่ครับ
ไม่ควรใช้น้ำร้อนครับ
เราเอามาใส่เนี่ยเพื่อปลุกมันให้มันตื่นมาทำงานครับถ้ากลิ่นเหม็นคือผิดพลาดนะครับกลิ่นต้องกลิ่นนี้ครับ
กลิ่นเข้ามา
กลิ่นข้าวหมากครับ น้ำ200 ลิตรครับหนอนที่เข้าไปครับหนอนก็จะไม่กลายเป็นแมลงมันจะเป็นหนอนอยู่อย่างนั้นนะครับไม่รู้เพราะอะไรเหมือน <laughs> แล้วก็ไม่เป็นแมลงแล้วก็ไม่ตายเลยครับอยู่ในถังเนี่ยอยู่ไปเลยอ้วนตัวเท่านิ้วก้อยเลยหนอนธรรมดาเนี่ยอันนี้ตัวตอนเก็บผมใส่น้ำตาลทรายแดงครับแต่ตอนนี้ใช้กากน้ำตาลครับ
ก็คือตรงนี้ใส่กากน้ำตาล
ครับ แต่เนี่ยใช้น้ำตาลทรายแดงครับทำเหมือนทำขนมเลยครับเอาข้าวเหนียวที่เก็บมาเนี่ยใส่คลุกน้ำตาลแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำค่อยๆบี้มันให้มันเป็นเนื้ออย่างเงี้ยครับกะเอาครับกะให้มันน้ำประมาณนี้ให้มันเป็นโยเกิร์ตอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับไม่เหลือเกินไป อันนี้คือแห้งเกินไปครับ อันนี้เสีย เนี่ยหนอนเห็นไหมครับอาจารย์มันไม่กลายร่าง
โอ้โห มันเข้าดักแด้ไป
มันอยู่แค่นี้ครับ
มันอยู่แค่นี้ไปเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ
ถ้าเป็นหนอนนี้ก็ตัวนี้ก็ใช้ได้
อันนี้คือเสียแล้วอันนี้คือเปิดฝาทิ้งไว้
เสียแล้วเสียแล้วครับ เปิดฝาทิ้งไว้
ข้าวเหนียวครับตามอาจารย์เลยครับไม่มีอะไรเลยว่าอันนั้นเลยครับ
ทำตามที่อาจารย์บอกเลย
ครับ นี่ครับแล้วก็ผ่านกองคือผ่านผมจะใส่อย่างนี้ครับเนี่ยครับเศษซากมาอยู่ตรงนั้นนะครับ
โอเค2 วัน
ปีหนึ่งครับ ถ้าใช้ของสวนผมก็ได้ประมาณเดือน2 เดือนครับ100 กว่าไร่นะครับ ประหยัดมากครับประหยัดแบบไร้ต้นทุนนะครับ
ไม่ใช้ยาลาเลย
ไม่ใช้เลยครับซีซีเดียวก็ไม่ใช้ครับอันนี้กล้าพูดเลยครับว่าทำเองปีนี้